เดี๋ยวไม่อยู่ไหน
ไม่อยู่กับหัว
ชื่อด่วนเลย หัววิตาผมอ่ะ โอเค
เอาครับเอาครับ บางมาก็ลองถามถามมองปตี้ดูว่าว่าลงลงสไนเกียนเกียนไปไปครับแต่จะได้ขึ้นไปขึ้นไป
ตอกตี้
เก็บปิดรอบครับคนติดต้อง แล้ว อ่า คือความจริงอะเขตปิดล้อมมันไปได้หลายคน
แล้วหมาที่ไหนที่ไหน
อ๋อ คือมันต้องเลเวลเท่ากันก่อนนะจะไปด้วยกันได้ ตอนนี้ถ้าใครจะไป
เอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะ
เอ๊ะ
นี่ นี่ใครว่าที่ไม่ทันเลยอ่ะ
รถรถดีๆอย่างนี้ ผมตัดรถเขาเลยได้ไหมอะ
โอ้โหแล้วโบเขียวด้วย
ตัดรถเขาเลยเดี๋ยวเขาจะตัดแท็กเอง
เฮ้ยมันยิงรถผมพังอ่ะเฮ้ยสองคันแล้วอ่ะแล้วอ่ะสองคันแล้วอ่ะแล้วอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห
จริงด้วย
แน็กแน็กเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
เลือดไหล
เดี๋ยวนะเมื่อกี้แน็กเอาตัวเองเป็นอ่าเลือดตัวเองเองเลือดตัวเอง
ดูดิดิ รถที่เกิดน้ำอีกอะโดนไปสองสามนัดอะหายใจทีเดียวก็หายแล้ว
ยิงดิ
เราเนี่ย
ได้
อือยิงมาแล้ว
แกจริง
อือ ตอนนี้ผมกำลังคิดอยู่ว่าผมผมน่าจะต้องเล็งคนแทนแล้วแหละเอ้ยเล็งรถแทนแล้วแหละคนไม่ต้องละ ไม่ไหว
ไหนอะไปไหนกันอะ
อ่าที่เจอเมื่อกี้ตรงซอมบี้แต่ตรงหุ่นยนต์ผมกำลังมาดูอยู่
ผมหา
เอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะ
ไอ้บูวี่ระวังนะ
ผมก็ทำอะไรต่อถ้าทำตารางเวลาหมดแล้ว อ่า มันก็จะมีขึ้นอยู่ว่าเราจะเล่นอะไรอ่ะ มันจะมีกิจพวกรายสัปดาห์ให้ทำแล้วก็
ไม่เห็น
สไตล์เซียนมันมันทำได้เรื่อยๆต้องหุ่นยนต์ไม่เห็นนะ
เออตรงนี้
วะ
ข้างหน้ามี
ข้างหน้ามีศัตรู
ไหนจะมาร์คดิ
มันอยู่ที่เดียวผม
ที่เราผม
ตายด้วยหรอ
ตายด้วยหรอ
ไอ้ไม่อยู่
ไอ้อยู่ที่อื่น
เอาไม่อยู่อยู่ตรงนี้อยู่นี่ไม่อย่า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 
อย่า
อย่าอยู่อยู่ ไปไปที่อื่นเลย ไม่เอาไปที่อื่นไม่เอาไปที่อื่น
อะไรนะเนี่ยเหรอ
ไอ้ไม่เอาไม่เอาอยู่อยู่นี่อย่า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 แสงเฮ้ย
อยู่ตรงไหน
อยู่ในโกดัง
โกดัง
น้องเข้ามาแล้ว
เออลองเข้าไปแล้ว
ไปแล้วไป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 เร็ว
ไม่เอาอยู่อยู่อยู่ตายเลย
ตายแล้ว
เขาพูดอะไรกันตรงนั้นอะตา
เออแล้วตายด้วยหรอ
สู้ชีวิต แต่เขาสู้กัน
เออยิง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 ไอ้ยาที่ก่อนยาที่ยาที่
ยิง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 
ยิงมาเลย
มาเลยยิงไม่โดน อย่ายิงไม่โดน
แกล้งบูวี่เลยเหรอ
เออเอาเอาเอา
เดี๋ยวไปชาร์จแม่งเกาะแตกครึ่งเดียว
เออเอาเอามัน วิ่งเข้าไปเจ้าตามมา
ตามมา
มีเข้ามาจ้า
นี่เขาจะ
โอ้โหตัดเดียวหวานหวานนี่ของนี่ของนี่ดีอะไรอะไร
เตรียมผมวิ่งแล้ว
เออเอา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 วักเลยวักเลยทีนี้เอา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 
โบวี่วิ่งมาอีกแล้วโบวี่
ยังไม่ตายเราวิ่งหนีทำไมวะทำไมวะ วิ่งหนีทำไมวะก็ถึงที่เฉียวเฉียววิ่งหนีไหมวะไหมวะ
โอ้โหเฉียวหูน่าจะครึ่งหลอดแล้วป่ะ
ดีไม่ใช่ชนะไม่ใช่ชนะเฉียวเป็นชนะเฉียวชนะเฉียวลงมาลงมามัน
เป็นยังไงคะ
อดทนไว้ วิ่งวิ่งตามมาตามมา
ไม่อยากดูรายชื่อเพื่อนเลยเออาก็แดงเออาก็แดง
เอาโบวี่โบวี่ยิงยิงยิง เอาโบวี่มาตาย
ไม่เลย
วิ่งขึ้นมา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 แล้วขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
วิ่งเลย
เออเออผิดทางผิดทางเออวิ่งทางน้ำทางน้ำทางน้ำ
ยิงได้สองนัดแล้วนะ
ตายไหมตายไหม
ตายเลยแม่งก่อยไม่ถึงเลย
ทางฝั่งมาได้ปุ๊บได้ปุ๊บขวาเต็มกำลังกำลังเดี๋ยวเรียกรถออกมา
ตามมาตามมา
ตามตามนะ
ก็ล่อเกิน
โอ้ยวิ่งวิ่งแค่ขับรถผ่านไม่ผ่านนะนี่
เอาไหนมีคนไหม
แค่ขับรถผ่านก่อนผ่านก่อนวิ่งเข้าก่อนทำไมทำไมอ่ะ ก่อนทำไม
หัวหัวหัวมันเป็นโรคกำบังอยู่นะ
เฮ้ยถ้าถ้าคันนี้มันเล็กไปไปวิ่งเปลี่ยนคันไปเจอ แล้วแล้วมันเก่งแล้ว ยิง แล้วแล้วมันเก่ง
โอ้โหพ่อมันทำมาจากอะไรวะ
เราจะขึ้นไปขึ้นไปอยู่ข้างบนเต็งเต็งเต็งไปพร้อมกันเต็งไปพร้อมกันพร้อมกัน
ที่มันยิงมันยิงเลยนี่ว่าตรงนี้
เขาได้เขาได้แต่โบวี่ตายแล้ว
สุดยอดมาโดน
ไปให้ตัวที่อยู่ที่อยู่ข้างหลังโอเคปะโอเคปะ
ไอ้ตัวข้างบนได้เหรอ
เออเนี่ยเออเนี่ยข้างบนเต็งอ่ะเต็งอ่ะ
ออกออกไปเอาแกตลิงดีไหมเนี่ย
พร้อมยังพร้อมยังวิ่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 ง
แล้วอยากมา ทำอะไรกันสาม
มาเขาจะขึ้นไปล็อกขาล็อกขานะ
เออเจ๊น้องตั้ง
เร็ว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 ล็อกขา
ดูต้องเลย
เออเขาตายเอาเฮ้ยเฮ้ยไม่ทันได้ยิงอะไรเลยไม่ทันได้ยิงอะไรเลย นี่นี่ เฮียอะไรวะอะไรวะ
ไปแล้ว
โอ้ตายละนาว
อะไรวะอะไรวะเออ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  นี่ขึ้นมาขึ้นมาเอาเอาเอา
ถ้ามีอ๋อ
เออถ้ามีอะไรโอ้นะ
ไม่โดนยิง แซก
โอ้ผมก็โดน อยู่ไหนวะ
เอาเอาเอาขับรถดีดี
ไม่รู้อ่ะข้างหน้า
อะอะ
สาลาย
อยู่เฉย
อยู่เฉยๆพูดแรงโอ้โหนะ
ๆผมไม่ทัน
เฮ้ยที่เดิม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 
อ้าวตายแล้ว
อ้าวเรียบร้อยตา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 ยขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
เสียงรถใครอยู่แถวนี้วะ
เออเออเออโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเราก็ยังวิ่งอยู่เฮ้ยมาดิมาแข่งแข่งแข่งเขาแต่เราเราเราอะไรไม่ได้เออมามามาเข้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 ามาทำไมไม่ได้ไม่ได้
อื้อหือมาอย่างเร็วเลยอะไรเก็บหมดแล้ว
ยิงรถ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 เขามีทางลัดมีทางลัด
ทางลัดอะไรเลย
แล้วดูดูสีส้มอ่ะสีส้ม
จะรออะไร รัดแคมป์ดีเก็บสลายพอรัดแคมป์ได้แล้วอ่ะ
โอ้ my god ทันเดอร์ทันเดอร์ก็ไม่
เอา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 
โอ้โหโคตรกระตุกเลย
อุ้ยเอ้า
เอ๊ะเมื่อกี้มันอยู่ตรงไหน
มิงมิงฮิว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 เออเออ
อะไร
กระตุกมาก
เฮ้ยอย่าตายนะเขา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 
จะบอกให้ยิงรถมันก็
ตายแล้วอยู่หลังต้นไม้
โอ้โหกระตุก
ร้านแคมป์อยู่หูกี่คนนั่นอ่ะ
เฮ้ยเข้ามาไม่อยู่ตรงนี้
ร้านแคมป์คนเยอะจังอ่ะ
ขวานี่ขวานี่ขวานี่ไปไหนขวาขวา
กระตุกแบบว่านี่เลยว่ะ
เออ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 เนี่ยยิงเลยยิงเลยยิงยิงยิง
โอ้โหโคตรแรงเลย
เข้ามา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 โอ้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 
เข้าแคมป์ว่างแปดสิบที่สร้างแคมป์ใหม่จริงๆเหรอสภาพ
น้ำมันหมดน้ำมันหมดน้ำมันหมดเติมน้ำมันน้ำมันเติมไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้วิ่งวิ่งวิ่ง
วิ่งไปทางไหนล่ะ
ยิงเอาดิ
แต่ละ
หัวไม่เช็คน้ำมันก่อนออกเลย
เรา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 
แย่เลยไม่ได้เช็คน้ำมันเนี่ยเดี๋ยววิ่งกลับมาหาหัวซะเลย
มันยิงมามั่วๆนะเนี่ยเลือดทั้งหมดตัว